สูตรนี้เพิ่นเฮ็ดมา ทดลองมาแล้วได้ผลเลยแม่นบ่พ่อ
ได้ผลได้ผลแบบนี้
ครับ นี่เคล็ดลับใหม่ๆเด้อครับพี่น้องเด้อ
คันมันตายมันก็สิตายอยู่กับนี่คันมันเข้าดินเฮาบ่ได้
โอ้ ครับคันหากตายก็คือตายอยู่ตรงนี้เลยเนาะพ่อเนาะ
แม่นตายอยู่กับนี่
คันหากว่าต้นไหนบ่ตายเนี่ยเฮาเอาไปปลูกนี่คือรอดเลย
คือรอดเลยคือพุ่งขึ้นเลย
ครับ สวัสดีครับ ผมลุงสอนคนนอนนาพาเลาะครับ ครับพี่น้องมื้อนี้ผมได้มาอัปเดต สวนทุเรียนของพ่อ บุญกองเด้อครับเด้อ อยู่ทางตำบลหนองโมฮีครับ อำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีครับ คลิปที่แล้วเนาะครับเนาะที่ผ่านมา ประมาณ2 เดือนแล้วล่ะครับผมได้มาถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งครับการปลูกทุเรียนของคุณพ่อเพิ่นเฮ็ดจั่งใด ทุเรียนจังรอดจังบ่ตาย ทุเรียนจังใหญ่จังงามครับ คลิปที่แล้วพี่น้องก็ได้เบิ่งไปแล้วเนาะครับเนาะการที่คุณพ่อเพิ่นเอา ท่อนกล้วยครับ ลงมารองก้นหลุม ต้นละ หลุมละ3ท่อนเนาะครับเนาะ เพื่อปรับสภาพดินเพราะว่าดินทางภาคอีสานเฮาส่วนมากจะ ดิน เป็นกรดครับดินเปรี้ยวพ่อเพิ่นก็เลย ใส่ท่อนกล้วยครับพี่น้อง เป็นกล้วยน้ำว้าเฮานี่ล่ะครับมารองก้นหลุม มื้อนี้ก็พอดีผม มีโอกาสเดินทางมาก็เลยมาอัปเดต ต้นทุเรียน สวยๆงามๆของคุณพ่อเพิ่น นำภาพบรรยากาศมาฝากพี่น้อง FC ทุกท่านทุกคนครับ ปัญหาของต้นทุเรียนเกิดอิหยังแหน่แต่ละสวนเนาะครับเนาะ ผมก็ได้ เฮ็ดคลิปออกมาให้พี่น้องเบิ่ง เพื่อพี่น้องจะได้ศึกษา หาข้อมูลครับการปลูกต้นทุเรียนนี่เฮ็ดจั่งใดแหน่ครับแต่ละสวนแต่ละพื้นที่ ก็เจอปัญหาบ่คือกันครับ แต่ละสวนเท่าที่ผมไปสอบถามเนาะครับเนาะได้ไปคลุกคลีกับเจ้าของสวนเพิ่น ก็ได้นำความรู้มาฝากพี่น้องบ้านเฮาครับ มื้อนี้คือกันครับผมก็ได้เดินทางมาอัปเดตสวน พ่อ บุญครับอยู่ตำบลหนองโมฮีครับ เพื่อนำสาระและก็ความรู้เมื่อฝากพี่น้องอีกครับมื้อนี้ สวัสดีครับพ่อ
อ้อหวัดดี
กำลังเฮ็ดหยังนอครับพ่อตอนนี้กำลังเตรียมทุเรียนจะไปปลูกบ่ครับ
โอ้ขยายรากขยายราก
อ๋อขยายราก
แม่น
อ๋อเป็นหยังพ่อเฮาคือมี การขยายรากเพิ่นก่อนครับ
มัน ย้านมันเข้ากับดินเฮาบ่ได้ เอาไปลงไปคันเข้าดินบ่ได้มันก็ตายซื่อๆเสียดายของ
อ๋อ
ส่วนใหญ่สิเฮ็ดกันจั่งซั้นล่ะ
ครับ
มาปลูกโลดปลูกโลด บ่รู้จัก มันก็เลยตายหลายโพด
อ๋อที่อันพี่น้องเฮาซื้อมานี่พากันปลูกเลยแม่นบ่พ่อ
แม่น
อ๋อบ่มีการว่าขยายรากซะก่อน
เออ
เอาดินที่เฮาเอามาขยายรากนี่เฮาต้องใช้ดินแนวใดพ่อ
ดินของเราสิปลูกนั่นล่ะ
โอ้เฮาเอาดินหม้องที่เฮาจะปลูกต้นทุเรียนเฮานี่บ่พ่อมาอันเฮ็ดใส่ในถุงนี่
แม่น
อันคันหากว่าเฮาเอาดินทางอื่นนี่พ่อมาใส่เพิ่นสิเป็นจั่งใดบัดนี้
มันก็ไปปลูกทางอื่นแหล้ว
โอ้
<laughs>
ครับอันนี้คือเฮ็ดให้เพิ่นคุ้นเคยบ่ครับกับดินก่อนบ่
แม่นให้มันรู้จักกับดิน
โอ้ให้รู้จักกับดินก่อนเนาะ
ก็ส่ำคนเรานี่แหล้ว
ครับ
คันรู้ดินแล้วมันก็รู้ทันมันมันก็ดี
ครับ
คันเอาดินทางอื่นมาดินเพิ่นจั่งซี้มันก็ไปปลูกของเพิ่นมันก็บ่มีปัญหา
โอ้
เพราะว่ามันคุ้นเคยกับดินแล้ว
ครับ
ดินมันคนละอย่างกันกับหม้องปลูกอะ
อ๋อ ครับพ่อ
หม้องปลูกกับพันธุ์มันเอาที่เพิ่นกล้ามามันบ่คือกันเดะดิน
ครับ
มันต่างกันอยู่
ดินที่เพิ่นเอาใส่ต้นพันธุ์มานี่เป็นดินแนวใดพ่อออกสีแดงๆดิน
มัน
มีหินแห่บ่
บ่อยากมีดินดอก
โอ
มัน้สิเป็นพวกเนี่ยขุยบักพร้าวกับ
โอ้เป็นขุยบักพร้าว
กับแกลบหลายกว่า
โอ้กับแกบส่วนหลายจะมีขุยบักพร้าวกับแกบดินนี่
เออ ดินที่มีประมาณนั้นโอ้ยบ่พอหยังดอก
โอ้ดินมีนิดเดียว
เบิ่งว่าหั้น ดินบ่หลาย
ครับพ่อไอ้การที่เราขยายรากเพิ่นแนวนี้ก่อนเอาไปปลูกนี่เพิ่นจะมีผลดีแนวใดครับพ่อ
ดีที่ว่าคันมันติดดินเราได้นี่ก็คือสำบายเลย
โอ
เอาไปก็คือบ่ต้องตัดรากตัดหยังยาก
้ ครับ
ไปปลูกได้เลยคันมันแตกแล้ว
ครับ
เนี่ยซุมขยายไว้มันก็แตก
โอ้ซุมขยายไว้แล้ว
เออ
ครับ
แตก
ครับ
ขึ้นไวซุมนั้นก็อยู่จั่งซั้นแหล้วนั่น
ครับพ่อโอ้คันบ่ขยายนี่เพิ่นก็สิอยู่จั่งซั้น
มันก็อยู่จั่งซั้นแหล้ว แม่น
ครับถ้าเราเอาไปปลูกเด้พ่อคันเราบ่ขยาย
มันก็ใหญ่ช้าสั่ว
ใหญ่ช้า
สิออก
โอ้
ส่วนสิปรับสภาพได้บางต้นก็รอดยากเว้าง่ายๆ
ครับ ครับ
ส่วนใหญ่ก็ 80% น่ะบ่รอดอะ
โอ้ 80% บ่รอด
<laughs>
ครับโอ้ถือว่าอยู่ในเสี่ยงที่สุดเลยครับพ่อนี่ถ้า 80ถ้าบ่รอดนี่ครับเปอร์เซ็นต์รอดแค่20
เสี่ยงที่สุดคันบ่ไอ้นั่น
50 50ก็ยังถือว่าเสี่ยงเนาะครับเนาะ
แม่นแม่น
ครับถ้าไป80คือพ่อว่านี่โอ้ย
คือเพิ่นไปปลูกนี่ผู้ใดก็ช่างไปบ่พอเดือนดอกไปถามหมู่ล้วนน่ะว่าตายแล้วว่า
เสี่ยงแรงครับ โอ้ตายแล้ว
มันอาจสิเป็นนำดินก็ได้
ครับ
ที่เขาว่าปลูกได้ทุกดินทุกดินมันก็แม่นอยู่แต่ว่า มันต้องคุ้นเคยซะก่อน
โอ้ ต้องเฮ็ดให้ต้นทุเรียนเฮานี่คุ้นเคยกับดินซะก่อน
แม่น
การที่ให้เพิ่นคุ้นเคยนี่คือเฮาต้องเอามา
ต้องขยายราก
ขยายราก เอาดินหม้องเฮาจะปลูกนี่มาใส่ในถุงดำเนาะพ่อเนาะ มาซำเพื่อขยายรากก่อน
ใส่เข่งทั้งดีเด้อ เข่ง
โอ้ แม่นบ่ครับพ่อ
แม่นนี่
โอ้
มันสิหายใจได้ง่าย เข่ง มันสิฮูมันหลายนะ
โอ้ ฮูมันหลายมันหลายกว่าถุงดำเนาะ
ช่องอากาศ ช่องอากาศมันหลาย
ครับ ช่องอากาศจะหลายกว่าถุงดำ
แต่ว่าถุง ครับ ถุงมันผัดถูก
ราคาถุงเพิ่นจะถูกกว่าเข่ง
ถูกกว่าเข่งหลาย
ครับ
นี่นะ
แต่เฮาก็ต้องเจาะฮูได้หลายได้บ่ครับพ่อ ถุงดำ
เจาะฮูหลายมันก็ดินก็สิออก
โอ้ ดินก็จะออกอีกเนาะ แม่น ก็มีผลเสียอีก
ผลเสียอีก
ครับ จั่งใดก็คือสู้เข่งบ่ได้
สู้เข่งบ่ได้ ครับ เข่งสิใหญ่ไว อากาศ ช่องอากาศที่โล่งกว่ากัน
ครับ การขยายรากนี่เฮามีการเฮ็ดจั่งใดพ่อ เฮาออกมานี่เฮ็ดจั่งใดครับ
ก็ต้องมาตัดรากขดออกคือเก่าล่ะ
โอ้ ตัดรากขดออกก่อนเนาะ
แม่น
เฮาเอาออกจากถุงเดิมเพิ่นแม่นบ่ครับ
ถุงเก่าออก
ครับ แล้วก็มาเบิ่งรากบ่พ่อ
เบิ่งรากมีขด
ครับ อ๋อ คันมันมีขดนี่เฮาก็เฮ็ดจั่งใดพ่อบัดนี้
ตัดออก
ตัดออก
บ่ตัดก็ใหญ่ช้า เป็นนั่งแท่น อุดปูดอุดปูดอยู่หั่นแหล้ว
ครับ ครับ ตัดแล้วก่อนเฮาสิเอาอันเพิ่นมาขยายเฮ็ดจั่งใดพ่อนี่ ต้องมีการแช่น้ำแช่หยังไว้ก่อนอยู่บ่ครับ
คันมีสารเร่งรากก็ต้องแช่ไว้จัก 2 ชั่วโมง
โอ้ เอาสารเร่งรากเฮานี่ละลายใส่น้ำเนาะ
แม่น
แล้วก็
แช่ไว้
ใส่ถังใส่หยังไว้แม่นบ่ครับ
แม่น แช่ไว้จัก 2 ชั่วโมงอย่างน้อย
ก็ค่อยเอาถุงทุเรียนเฮานี่เอาลงเบิดถุงแม่นบ่พ่อเบิดถุงเก่าเพิ่นเนาะ
แม่น
ถุงที่ตอนบ่ทันได้ขยายนี่เอาลงแช่ไว้ประมาณ 2 ชั่วโมงบ่ครับ
แม่น แม่น
2 ชั่วโมงปั๊บ แล้วก็ยังเอาขึ้นมา มาตัด ตัดรากขดทิ้งเลยแม่นบ่พ่อ
ตัดทิ้งเลย รากแก้วนั่น รากฝอยบ่ต้องไปตัดมัน
ครับ ครับ เฮ็ดแต่เฉพาะรากแก้วเนาะ
แม่น
รากฝอยเพิ่นนี่ก็เอาไว้คือเก่า
ไว้คือเก่า
ครับ แล้วก็มีการใส่น้ำยากันเชื้อราอยู่บ่พ่อ ตอนเฮาตัดออกเพิ่นเป็นแผลนี่
ใส่ ใส่ ต้องใส่สารกันเชื้อรา
ครับ สรุปแล้วคือใส่ตัวหนึ่งก็คือยาเร่งรากเนาะ
แม่น
ครับ ตัวที่สองนี่ก็คือกันเชื้อรา ครับ
เพื่อใส่เร่งราก คือให้มันติดไว เว้าง่ายๆ ให้รากมันออกไว มันก็
ครับ
นั่น
ครับ พ่อ
มันสิบ่เหี่ยวเลย
ครับ ไอ้ที่เฮาตัดเพิ่นฮากแก้วนี่ เพิ่นจะแตกมาใหม่บ่พ่อ
แตกใหม่
ฮากแก้ว
ฮากแก้วนี่แตกใหม่
โอ้
ใส่เร่งรากเข้าไป ใส่
ครับ นี่คือเคล็ดลับเลยครับพี่น้อง
กันเชื้อราเข้าไป
ครับ
แตกไว
ครับ
แล้วซุมมันใส่ บ่ทันพอ 15 มื้อเด้นั่น
อ๋อ ที่อยู่ในถุงดำๆ ถุงใหญ่ที่ขยายออกแล้วนี่บ่พ่อ
แม่น เห็นบ่ ยอดแตกแล้ว
โอ้ ยอดกำลังแตกออกเนาะ
แม่น
ครับ
ซุมนั้นก็จั่งซั่นแล้ว อยู่จั่งซั่นแล้ว คันบ่เปลี่ยนน่ะ
โอ้ ยอดเพิ่นแตกอยู่แม่นบ่พ่อ เนี่ย ไอ้แขนงทางข้างนี่แตกอยู่
แม่น
ครับ แต่ว่ายอดเพิ่นนี่บ่พุ่งขึ้นแม่นบ่ครับ
ยอดบ่พุ่ง แต่ว่า
โอ้ ซุมนี้ ยอดจะบ่พุ่ง
ซุมนี้นี่ ฮากแก้วออกแล้วนี่
ครับ ครับ โอ้ เป็นแนวนี้บ่พ่อ นี่ อันยอดตัวนี้เลยแม่นบ่นี่
แม่น
ตัวอยู่สูงๆ สุดหมู่นี่
แม่นนั่นแหละ ฮากแก้วมันเดิน คันฮากแก้วออกนี่เป็นจั่งซั่น ยอดนี่
ครับสังเกตเบิ่งง่ายๆ
พุ่งเลย
เนาะพ่อเนาะ
แม่น
คันหากว่า ยอดตัวนี้เพิ่นบ่พุ่งนี่แสดงว่ารากแก้วเพิ่นนี่
รากแก้วบ่ออก
รากแก้วบ่ออก
รากแก้ว ครับ บ่
รากแก้วยังขดอยู่ ครับ
เนี่ย ซุมเปลี่ยนถุง ใส่ถุงใหม่ ฮากแก้วพร้อมออกเลย
ครับ
นี่อันนี้ก็พร้อมออก
โอ้ แม่นอยู่ครับพ่อ สังเกตเบิ่ง
เบิ่งโลด เบิ่งโลด
ครับ ยอดเพิ่นจะออกเนาะ ยอดตรงกลางเพิ่นนี่จะออก
แม่น แทบทุกต้นล่ะ
ครับ
มื้อนี้แตกออกแล้วพุ้น ขนาดใบหล่นยังแตกออกเลย
อันนี้เด้อพ่อ คันหากสมมุติว่าเฮาบ่ได้ตัดรากแต่ทีแรกเลย
มันก็อูดปูดอยู่
ครับ เมื่อเฮาเอาไปปลูกนี่ เพิ่นบ่ใหญ่บ่หยังแล้วนี่ เฮาแก้ไขได้อยู่บ่พ่อบัดนี้
บ่
แก้ไขบ่ได้เลย
ก็คือเอา มันก็นั่น คันบ่ตัดฮาก มันก็ช้าแน่ มันก็นั่ง
ครับ
นั่นแหล้ว ผลเด่น
โอ้ ตอนนั้นคือเฮาแก้ไขบ่ได้เลย แม่น คันอยู่ในหลุมแล้วนี่
แม่น
โอ้
เอาออกมาก็รอดยาก
เอาออกมา เฮามาตัดออกมาใหม่ เอามาซ้ำใหม่จั่งซี้ ก็คือมีโอกาสเสี่ยงหลายเนาะ
80 เปอร์เซ็นต์
ครับ เป็นไปได้นี่คือเฮาเฮ็ดตั้งแต่เริ่มต้นจั่งซี้เลยบ่พ่อ
แม่น
เพื่อความชัวร์เนาะครับเนาะ ครับ คันหากว่าเฮาเฮ็ดแนวนี้แล้วนี่จั่งใดพ่อนี่ มีการขยายราก ตัดรากแก้วเพิ่นออกแนวนี้ ยอดเพิ่นแตกพุ่งออกมา ยังคือรูปจั่งซี้ จั่งใดพ่อ เวลาเฮาไปปลูกนี่ 100 เปอร์เซ็นต์เลยบ่
แม่น
โอกาสรอดแล้วก็ใหญ่ไว
เออ มันก็เข้าดินเฮาพร้อม
โอ้ เพิ่นจะเข้าดินเฮาได้ดีเด้อครับพี่น้อง นี่คือเคล็ดลับครับ การขยายรากต้นทุเรียนของคุณพ่อเพิ่นครับ สูตรนี้เพิ่นเฮ็ดมา ทดลองมาแล้วได้ผลเลยแม่นบ่พ่อ
ได้ผล ได้ผล
ครับ
แบบ
นี่เคล็ดลับใหม่ๆ เด้อครับ พี่น้องเด้อ
คันมันตายมันก็สิตายอยู่กับนี่ คันมันเข้าดินเฮาบ่ได้
ครับ คันหากตายก็คือตายอยู่ตรงนี้เลยเนาะพ่อเนาะ
แม่น ตายอยู่
คันหากว่าต้นไหนบ่ตายเนี่ย เฮาเอาไปปลูกนี่คือรอดเลย
คือรอดเลย คือพุ่งขึ้นเลย
ครับ ดีกว่าเพิ่นไปตายอยู่พุ้นแม่นบ่พ่อ
แม่น
ครับ
เฮาสิบ่ดูแลง่ายพร้อม
การจัดการเฮาก็ง่ายเนาะพ่อเนาะแต่ว่ามันอยู่ในถุง
แม่น
ในบริเวณจำกัดแล้ว การที่เฮาสิให้ดูแล ให้น้ำให้หยังนี่ก็ง่าย
ง่ายกว่ากัน โอ้ พอดีตัวละฝนตก
ครับพ่อ พอดีตอนนี้ผมมาถ่ายสวนพ่อจนตอนนี้ก็ฝนตกรินครับพี่น้อง ฝนจังไหนจังมาตกอีกจนจะเข้าหน้าหนาวแล้วนี่ พอดีรดน้ำทุเรียนให้พ่อเพิ่นเลยครับ ชุ่มชื่นเป็นหยังเลย เอา มื้อนี้ขอขอบคุณพ่อหลายๆ นะครับเด้อ ที่ให้ข้อมูลแล้วก็สาระดีๆ ไปฝากพี่น้องเฮาอีก เป็นการวิธีขยายราก เป็นความรู้อีกแบบใหม่ครับพี่น้อง พี่น้องลองไปเฮ็ดเบิ่งนะครับเด้อ เบิ่งคลิปผมคลิปนี้แล้วก็ลองนำไปศึกษาแล้วก็ไปปฏิบัติเบิ่งครับ คุณพ่อเพิ่นบอกว่าสูตรนี้เพิ่นเฮ็ดมาแล้วก็ได้ผล แล้วก็เปอร์เซ็นต์รอดนี่สูงครับพี่น้อง เอา ขอบคุณหลายๆ ครับพ่อ เอา สำหรับมื้อนี้ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนเนาะครับเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
ดีครับ